เดี๋ยวเราไปป้าเจ้ากองตามนี่ไอ้นะตุนกล่าวเดียวฉันไปรับลูกโรงเรียนครับครับครับไปก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บเออ มากะจุ๊บจุ๊บ เจ้ากองตานี่มานี่ก่อนนะเราต้องการจะประกาศเข้า อ่ามาทางนี้ก่อนก้าวนี้ก้าวราชสำนัก โอ้ ร้อยกว่าป้า มันดีครับ
เฮ้วันนี้น้อง มาแต่น้อยที่ไปน้อยกันละน้อง
ร้อยปีกันที่เมืองนี้กูแล มาตั้งพันเป็น
ชื่อเลยละน้อง
ชื่อปูน
แม่อุ้ยแม่ ตัวนู้ชื่อปลื้อน้อง
ชื่อเป็ดค่ะ จนชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อใครน้อง
ไปเดี๋ยวไม่ได้อีกข้าวว่าฉัน เออที่ผมเจอปูน เออต้องการจะมาประกาศเข้านะครับนะ
มาประกาศข้าวน้องนะ
ครับ
อยากกินข้าวกินเลยมาเร็วน้อง
ใช่ก็ครับ
ว่ากินข้าวมาเร็วน้อง
ไม่ตี
มาหุ้งแดกกันมั่งมือน้อง
นึกไว้ชวนกันนะ ชุน บาจริงแต่บ้านตุน
เราก็ไม่ได้หุ้งสามวันเลยน้อง ไอ้นึกใจไว้เร็ว
ไม่ได้อุ้งก้าวกันอยู่นี่
อืม
ปลัว
ไม่โมน้อง
ไม่โม่แต่ไม่อุ้งกับตา
เมมตาอุ้งได้เพื่อไม่โม
แต่อุ้งไม่ได้ปลือกับตา
ว่าไม่โมกว่านี่กูไม่ได้ที่จะจงเดินกูปลดกันเร็ว
อ๋อไม่โม่กวย
อืม
โอ้ ทำไมได้ตีโม่ควาย
ได้มาเลี้ยวติดไม่ได้น้อง
เพราะมันแต่น้อย
ร้านที่เขาใกล้ของเล่น้อง
ร้านใกล้กองลี
อืม
ตุงน้อย
ติดไอ้ร้านในกีจูด
จีกูดไม่ใช่กีจูด จีกูด
มันร้านตีกูดน้อง
ครับ โม่ควาย
อืมไม่ใช่ใจได้น้อง
จะไปเอาปลื้อร้านใกล้ข้าวร้านใกล้อาหาร
กินเกี้ยนว่าร้านอาหารนี้มีกุ้งโมกวย
คนเหลืองนั่นแหละ ผู้ต้องการที่มาประกาศเข้านะ ตึนเจ้ากองตานี่นะจัดการไปป้ามาที่นะผู้จัดการประกาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปป่าไม่กูกูน้อง ได้ อยู่อยู่น้อยบอกว่าไม่ลอยไม่ใช่ อ่า
โอ้ นี่นี่ไม่ อันไหนได้จ้องน้อยอัน
ไอ้นี่หลกท่านน้อง
ใช่ท่าน
ใช่ท่านเลยน้องไม่ลอยไม่ใช่ท่านนี่ติดถือ
ร้อยกว่าป้า กูตื้อนอปอจอกันจะไม่นี่นะ เห็นปวกว่าแดงแปรบดู โอ้ติดเลยที่รูดดังผุนน้อย ดังผุนน้อยโหล ไม่มาอาบน้ำมั้ง ทีนี้ ทีนี้สถานีวิทยุครับ
ตุลาทัศน์
เออทีนี้สถานีโทรทัศน์ ที่จงกระจายไปทางด้านจามดาวเทียม ช่วงนี้เป็นก้าวใต้ตอดกรอบ
ถอดชดดิน้อง
ตอดต้นถูต่างรุ่นแล้ว ก้าวใต้ตอดต้นช่วงนี้องค์ราชาได้มีก้าวมาควักให้กล่าวกระหม่อมนายพูนจึงเป็นผู้ทางานรับใจกระจิตจะได้ประกาศ ผู้หนึ่งผู้ใดที่มีความสามารถได้เดินทาง มาสู้รบกับจอมยักษ์นิลราชแห่งเมืองเปลืองปีปอบหากผู้ใดสามารถไปนำฟ้ามารบยักษ์ได้แล้วผู้นั้นจะมีความโชคดีได้แต่งงานกับองค์ราชธิดาวราพร จบเก้าราชสำนัก และกายอีกเก้าหนึ่ง กาตื้อว่ายังอยู่ในเก้าราชสำนักแต่เป็นเก้าอีกเรื่องราวหนึ่งที่องค์ราชาจะให้มาประกาศ ตอนนี้กว่าใจจักดาได้ให้จำทุนทะเลทะเลไม่กลับคืนวัง หากใครพบกว่าใจให้นำตัวกลับด่วนหรือใครจิตนำตัวกักกังเอาไว้หรือไปได้อยู่กับลูกใครไปเที่ยงให้อยู่กับใคร คนผู้นั้นจะต้องตกประหารชีวิตเจ็ดชั่วโคตร หายไม่หนีตายแล้วเข้ามาจบไหม ต่อไป ความก้าวใน พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวานวิทยมวัตยานวาน ข่าวนี้จะมารายงานให้ท่านได้ทราบ ข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับข่าวเ, อ่อเรื่องพยากรณ์อากาศ ตอนนี้ทะเลอ่าวไทยคลื่นลมแรงสูงถึงสูงมาก
เตรียมนั่นเนี่ย
ปลายเปล่า
อ๋อ
ขอให้เจ้าเรืองดเอาเรือออกจากฝั่งไปล่าสัตว์ในเขตป่าสงวนจบ
มาประกาศตายใหญ่เลย ไอ้แม่อู้
ป้าไม่ไหวนะกูจัดเวรนะ
เยี่ยมฝ่าไว้ ครับแล้วก็ตั้งสถานีครับไกวกาเลยตรงไหนไอ้พรมตรงนั้น
โอ้ตาได้กับกับประกาศ ปุ่ม ได้ใจให้เลย
เราคนกันยิงหนู
โอ้ตาได้กับ
พันครึ่งพันก็พอ
อ๋อพันครึ่งพันกับขอบคุณห้าร้อยบาทนะครับเอาเลยผมลาก่อนกับไร
ว่าพันหนึ่งกับครึ่งพันนั้น
พันห้า
อืม
ตายโอ้บาบา ลูกปีไรแล้วไงลูกวางอันจงประเด็น มัวตุกจิ้งกูแหละแหละเบลอเป็น เราเองอะมัวมันก็บาขึ้นมาปื้อ รวยตั้มปลื้อ ให้เก็บเดินทางไปซื้อมากกว่าใจกันเหลาจริง ให้เดินทางไปซื้อ โอ้ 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 มาน้อยนำลูกโรงเรียนโอ้ มากันเป็นยาเจ้าหน้า โอ้เมื่อก้าวแปรกระจาย โอ้แล้วได้ดังกิจ หนุ่ยนาว่าได้ดังกิจ ปิดตู้กรงเป้ากรงวันมองเลยจูน โครนตายายเลยไม่รู้ โครนไอ้ไรถึงกูเกลียดด้วย คนเราเป็นเด็กต้องรู้จัก เชื่อฟังพ่อแม่มั้งไอ้นี่เราไตโลกใหญ่พันนี้เราเกิดกับยามปีน้อย เกิดยามก็เหลือกร้านอาหารว่าพลือไม่รู้ ว่าเกิดยามแล้วก็ไม่รู้ แล้วเราไม่พันเคยพุทธจริงกูไม่แจกกระจอบเด็กจะไม่นี่ไงมันเด็กหลุนจู้ไอ้นางกวัดก้าวสมจานอยู่กับอย่างเร็ว เด็กทุกวันนี้มันต้องรู้ เด็กจะไม่นี่ถึงไม่ใจธรรมดาเออ เด็กจะไม่นี่ต้องตันจะไม่อันเออข้าวว่างต้องกินชาเวนเส้นเป็น แล้วก็จังชาเวนเส้น ไอ้ร้อยชาเวนเส้นไอ้จังครีม ชาเวนเส้นเออแม่ไปจังชาเวนเส้นแม่อยู่บ้านหลอกกี่เส้นอยู่ไม่กิน ไอ้นั่นการนิยมไม่ใจรุนจู้แต่ขึ้นว่าอยู่ จะไม่นี่ก็ตันจะไม่ปิด จริงก็ตันจะไม่เป้ กูมากูจบ ทำเด็กอยู่ไม่นี่กูตื้อว่ามาตัน ทำแล้วมัน รวดเร็วตันเหตุการณ์จริงไม่ปักแก่ไม่ปักจ้า ที่นี่มึงเอ็นดูแม่มั่งเลยลูกหน้ามาลี แม่เองก็ยิงลำบากอยากจน ที่นี่ยายคนก็นินทาได้ว่าเออมันยายแก่อันไม่จ้อนโลก มึงนี่สร้างความเดือดร้อนเล่นคนใจล่อล่อไม่ได้โดด เหมือนกบปอบน้อง จะรำการกูเตะตำปลือ มึงไปไหนแล้ววันนี้แกก้าวมาแหลกเจ้า ดับป้าดับป้อนก็แหลกว่าลุง ที่ไปไหนแล้วว่าเอ็นปากเป่ากลางจะมังได้มาปลอมมือ ไม่ได้ตาอุทัยติบใจออกจากบ้านน้อยเบอร์นี้ จริงเออกูแต่แรกไปเจออุทัยติบให้แม่เกใจยาใจน้ำกินแกอ้อย กูใจบอกโต๊ะไปตึงกว่าเจ้าด้านกับเอาน้ำมันกังกอกขวดนึง ใช่นึกว่าอุทัยเทวีนะ <laughs> อันผลในโจกัน ให้ลำการถูกจริงเฮ้อเวทนากูไม่เตะปึงป้าปลื้มมึงเลยอีปึงอีไอ้แม่ได้ปึงเด้อ ตัวเองอะยังเอาไม่รอดลำบาก นี่ไปไหนแล้วอะโลกีมาลี มึงเอ็นดูแม่มึงมั้งไอ้ตานุ่งผีมึงไอ้จูปาบ ให้ลำบากอยากจน หนูไอ้จูปาบผีมึงไปโยวัดไปโยวัดหลังตีข้าวก็ไม่ได้กินบางเบอร์ตาปอนล่วงจันเม็ดก็ไม่ได้กิน ไปโยวัดตะมานปาตนาจันแกไอ้ตังมั่งพอได้จ้องแม่จ้องน้อง ไอ้ดีได้มาเม็ดกับเม็ดกับมึงอันนี้ไปเจอลิบมั่งเจอไอ้นู่มั่งไอ้นี่มั่ง ฮันเรียกว่าป้าเบี้ยกูจ้องรอยไปเจอครีมได้มากุบ เออและจ้องรอยเจอครีมมาแล้วไปลักตายจ้าเหล่าจ้ามรอยเหล่าไปเจอเปงตาแล้วไม่ตื่นให้รอยรับนะ โอ้ รับเออจัดเวทนา จัดยืนกว้างแหนงไงนะ ยืนกว้างแหนงไงนะ รำคาญ
ไอ้เหลก็ไม่รู้แม่บ้าจะตายอ่ะ พูดอะไรรำคาญลูกจะไปไหนมันเกี่ยวอะไรกับแม่ด้วยล่ะ
อะไรดูกูเกลียดตรงนั้น กูเกลียดไอ้พี่นะ โรตาใหญ่ไร
แล้วไม่ไปไหนทำไมล่ะ กูนี้หนูมีนัดกับผู้ชายอ่ะ ก็จะไปเที่ยว
แต่มึงรอมาหรอกว่าไปกับคนใจมันอันตราย
ไม่ไปกลัวอะไรลงบ้าๆหรอ
เออเด็กไรเลยจะยังเลยยังจะยังเกี้ยวมัน ไม่ปักรัดมันก็ไปเปื้อนไอ้หน่วยกำยอนได้จูน ไม่ลูกกูกูไม่เกี่ยวกับป้าดิ กูไม่จะกู จะจะตามจะจะว่าอะไรกูไม่เกี่ยวเลย ลูกมึงเออกูไม่เกี่ยวเลยแต่จำไปตายใหญ่น้อย จริง มึงอย่าไปเราแค่ดูแม่นุกคนก็นินทากันตั้งบ้านแล้ว
ทำไม คือจะมีนินทาพวกปากปลาร้ามันพูดได้ทั้งวันเลยคนแบบนั้นอะ ดีฉันจะไปอะแม่
บ้ามเลยไปคลุกอยู่แต่กับผู้ชาย แต่ผู้ชายได้ไว้โก้งมือ เพื่อเห็นไปคลุกกันอยู่ <coughs> ไอ้หน่วยคำเปือกันเลยกูแหล่แหล่ รำคาญก็เปือแล้วจริงแต่ตำปลือ ไอ้ปลีนั่นก็ย้อนเลยกับเด็กกัน จาดกูไม่แจกแต่โต๊ะลูกกันโลกกูกันก่อน รู้แล้วว่ากูตาไม่ไกลเอ็นพอแก่แก่ ป้าไม้กินตายายใกล้ใกล้ต้มวะเปรี้ยวแก่ตายองไอ้ร้อยมกจมเน่ามึงอืม มกจมเน่ามาเออกูว่าใกล้ใกล้ต้ม ทำกูว่าใจเปรี้ยวว่าลูกกูว่าก็ยำ กินกินกุ้มกุ้มใจก้มมาหน่อยกูว่าก็ใจเจ็ดมูล เราก็ยำแล้วใจเจ็ดมูล เกรงไอ้ไตกับเราก็หัวแค่ใจกระจบนั่นเออกูเกลียดนักหน้าใหญ่นี้ เกลียดใจบนนี้ใจอง
ว้ายหลอกล้านมาจากการมันฟันแล้ว พอมาสมบัติได้มาจากการมันยืนไม่แตก
อ่านนึก หันยากูกูตุบมันก้อนไตนี่อ๋อ กับยานี่มึงตุบเปอ ตุบใจยาเกลียดเกลียดเปลือกี่บนดีตายองกับว่าบนไม่หยุด อันเดือกี่บนดีตายเดี๋ยวกูเกลียดไอ้พวกเราจัดการกอดเก้ากอดเก้าเออกอดเก้าไว้นั่งกินข้าวร้อยสักที พอกูเริ่มจอนข้าวใส่ปากมาแล้วมาเออมาตึง ไก่เรากินก็คนแก่แกกรอกแกรกกรอกแกรกก็ไปกรอกแกรกไอ้ปนเลย มากรอกแกรกแต่กูกินข้าว มาตึง
ตักข้าวไอ้ยาตัวไอ้ตีเด่นวะ
มึงตักให้ไหมกูตักให้เรียบร้อยไปตึงตักให้ประนางกว่ากินได้ยาย กูตักให้พร้อมต้มหมูแกงต้มฮัลโหลเออปลาตอดนั่นเออ เรียบร้อยมันพอนั่งกินกินสักพักเอ้ย เฮ้ยเจ็ดกาก ต้นน่ะเด่นน้อยกว่าประนานตุ้ยเปรตลงตา ลงไหนน้อยลงไหนตุ้ยแกน บาปตายโองเครียดกู มึงตุ้ยลงเออตุ้ยลง ตุ้ยเปรตลงเดี๋ยวใจจะกรำแล้ว
น้อยอะโลกตัวเก้ายา
ขวาเนี่ยเดินไปตั้งให้เร็ว เดี๋ยวตุ้ยน้อยไอ้ตุ้ยเดิมใจแกตุ้ยยันพอกิน